สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ
รีวิวและเล่นค่ะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ เขาให้ ติดเพชรนะคะ ในแผ่นมันก็จะมีขาตั้งแล้วก็ มี
ที่คีบ
ที่คีบแล้วก็มี คริสตัลค่ะ ก็มาแกะกันเลย อุปกรณ์ก็มีกรรไกรอย่างเดียวค่ะ แกะกัน แกะ
ค่ะส่วนของจะเป็นนะคะก็จะทำออกมานะคะก็จะได้เป็นคิตตี้นะคะใส่ชุดสีแดงค่ะก็จะติดโบสตรอเบอรี่ค่ะ
ส่วนของการ์ตูนนะคะ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีใส่แว่นน่ารักกุ้งกิ้งมากค่ะ อุปกรณ์ให้ก็มี
ข้างในค่ะที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นนี่เลย
นี่
สวยงามจับตาค่ะ
น่ารักอะ แกะกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อนค่ะก็ข้างในเขาก็จะมีขาตั้งให้ มีดินสอให้ดินสอนี้นะคะแล้วก็มาแตะกับเม็ดคริสตัลไม่ต้องกดลงไปแรงๆนะคะแล้วก็แค่กดเบาๆค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในรูปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
แกะ ว้าว
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเม็ดคริสตัลค่ะ
ว้าว สวย
ตัวนี้มันจะมีที่แกะให้นะคะ
ได้แล้ว ก็จะมีอย่างนี้นะคะมาให้
ดินสอ ดินสอนี้เราไม่แน่ใจว่าเหลาได้หรือเปล่านะ
ก็ตั้งโชว์ มีชื่อ
ตรงนี้นะคะมันจะมีหมายเลขมาให้ค่ะแล้วก็วางไปตามหมายเลขเลยนะคะ
นี่
สวยอะ อันนี้เป็นฐานไว้ใส่เม็ดคริสตัลที่เราจะทำค่ะ
ว้าวกาวแน่นมาก
ขาตั้งค่ะขาตั้งเวลาเพื่อนๆจะใช้ทำนะคะเพื่อนๆก็ง้างด้านหลังออกมาค่ะแค่นี้เองแล้วก็ปรับระดับเลยค่ะว่าอยากได้ให้มันเท่าไหร่
ก็
แนะนำนะคะให้เราทำก่อนแล้วค่อยมาใส่ขาตั้งค่ะ เรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ
สวยอ่ะ ว้าว แกะนี่ก่อนนะ
ตื่นเต้น
แกะนี่ก่อนนะ มันมีนี่
ตรงนี้นะคะมันจะมีพลาสติกให้ค่ะนี่ค่ะตรงนี้นะเราก็แกะออกมาเลย เดี๋ยวเพิ่งแกะนะคะเพราะว่ามันจะมีกาวมาให้แกะลอกออกมามันก็จะมีกาวมาให้นะคะ
เนี่ยกาวติด
ค่ะอันนี้นะคะเขาก็จะให้ภาพมาใช่ไหมคะแล้วตรงนี้นะคะในแต่ละวงกลมเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขอ้างอิงมาให้ค่ะแล้วอย่างเช่นอันนี้นะคะอย่างเช่นสีเหลืองเป็นหมายเลข3ค่ะเพื่อนๆก็ดูนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นสีเหลืองส่วน เราก็หาอันที่มีสีเหลืองนะคะอันนี้เป็นเลข3เหมือนกันก็เป็นเลข3เหมือนกันแล้วก็สีเหลืองเหมือนกันด้วยค่ะ ก็บ่งบอกได้เลยว่าอันเดียวกันค่ะ และเรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ
ก็จะ แกะออกก่อนเอาแกะยังเนี่ย
เดี๋ยวเราจะใช้หมายเลข1ก่อนนะคะ หมายเลข1ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ เราก็ดูกันเลย
แกะออกก่อนไป
สีเขียวจะมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็แกะ ลอกพลาสติกเหนียวหนึบเลยค่ะ
เหนียวมาก
ไม่รู้กาวมันแห้งมากันนะคะ
ทำสีฟ้าก่อนด้วยกัน
ระวังนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างรุนแรง แล้วก็แกะนี้ออกไปค่ะ ค่ะ เราเอาดินสอที่เขาให้มานะคะ มาจิ้มที่เพชรค่ะ นี่นะคะ วิธีทำก็คือแตะลงไปที่เพชรค่ะ แล้วก็เอามาวางตามตัวนี้ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็มาทำกันไปให้เรื่อยๆนะคะ สตรอเบอรี่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ติดตรงสีฟ้านะคะ ไม่ใช่สีติดตรงสีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชุดสีแดงกันเลยค่ะ
นะคะเรามาดูผลงานกันเลยค่ะ
นี่ อันนี้สวยมากเลยจะให้ดูใกล้ๆ
อันนี้ทำเองเลยนะคะ
นี่นะคะใหญ่มากใหญ่กว่ามืออีก น่ารัก สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ